ເຮົາກໍກຽມຈ່າຍເงิນນັ້ນเอง บ่ฮู้ว่ารถจักรนี่เก็บอยู่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน อ๋อเนาะรถจักร รถจักรเท่าไหร่ เท่าไหร่เกาะ สามพัน โอเคเนาะ ก็ถือว่าบ่แพงเนาะทุกท่านเนาะ เอ่อ ราคา สามพัน กีบเนาะสำหรับรถจักร ขวาข้ามน้ำงืม อ่า มาลินีเนาะ บ้านจุดบ้านเมืองเก่าปากกะยุงเมืองเวียงคำเนาะ แขวงเวียงจันทน์นั่นเอง อ๋อ เมืองเวียงคำเนาะทุกท่าน ขอโทษหลายๆ ข้าพเจ้าว่าผิดเนาะ เมืองเวียงคำ นี่เลย อ๋อ บรรยากาศ ขวาข้ามน้ำงืมเนาะ อันนี้เป็นขวาขนาดใหญ่ได้ทุกท่านเนาะ เป็นข้ามระหว่างเมืองต่อเมืองนั่นเอง ออกจากเมืองทุรคมเนาะ เข้าสู่เมืองเวียงคำเก่ากับปากกะยุงนั่นเอง ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือจะแม่นเป็นภาพบรรยากาศเนาะ อยู่ระหว่างกลางขวานั่นเองนะ ที่เราเห็นทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือจะแม่นเป็นสายน้ำงืมนั่นเองเนาะ ที่ออกมาตั้งแต่ทางเขื่อนน้ำงืมหนึ่งก็คือจุดหมายปลายทางที่ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปนั่นเอง อันนี้ก็คือจะแม่นเป็นภาพบรรยากาศเนาะ อยู่ ระหว่างขวาข้ามนี่เลยเนาะ สำหรับขวานี้เนาะก็จะเป็นขวาที่เชื่อมจอดนั่นเองเนาะ เส้นทางสองเส้นทางเข้าหากันแล้วก็คือเป็นเมืองต่อเมืองเข้าหากันนั่นเอง สำหรับเมืองเวียงคำนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เด้ แล้วก็เป็นเมืองเอกเนาะของแขวงเวียงจันทน์เนาะ อ่ะ แล้วก็เป็นจุดสุมในเรื่องของสำนักงานปกครองของแขวงเลยแหละเนาะ สำหรับอยู่ที่เมืองเวียงคำนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเทศบาลเนาะของแขวงนั่นเองสำหรับเมืองเวียงคำ เดี๋ยวพาทุกท่านเนาะขับรถ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายด้านในของเมืองเวียงคำ แล้วก็อ่าเดินทางไปน้ำกันเนาะ เพื่อจะไปเขื่อนน้ำงืมหนึ่งนั่นเองเนาะ เพื่อจะพาทุกท่านไปเบิ่งว่า อ่าเพิ่นมีการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่เนาะ ก็คืออยู่ที่บริเวณของเขื่อนน้ำงืมหนึ่งนั่นเอง แต่ว่าจะ มีความสวยงามเป็นเท่าใดเนาะ แต่ว่าบรรยากาศดีๆเนาะ อากาศเย็นๆเลยทุกท่านเนาะ สายน้ำงืมนี่ก็ถือได้ว่าเป็นสายน้ำใหญ่ ที่หล่อเลี้ยง ประชาชนลาวเฮาเนาะ ที่เริ่มต้นเดินทางกันที่วงเวียนนี่แหละเนาะ อ่ะ จุดเปลี่ยนเส้นทางที่เราจะไป แต่ละจุดก็ได้ เราจะขับรถออกจากขวาเนาะเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่ในเทศบาลของแขวงอ่าของเมืองเนาะเพราะเป็นแขวงเด้อทุกท่านอ่าลงอ่าบรรยากาศของเมืองเพิ่นนี่ก็ถือได้ว่าสวยงามหลายเนาะอ่าสองข้างทางก็ก็จะเห็นเฮือนซานที่มีความสวยงามเนาะถนนหนทางก็ถือว่าสวยงามหลายเป็นถนนสี่เลนเนาะอ่าสองข้างทางเลยการสัญจรก็ถือว่าสะดวกสบายนะสำหรับเมืองนี้เนาะเมืองเวียงคำแขวงเวียงจันทน์เนาะเป็นเมืองที่เชื่อมออกมาตั้งแต่อ่าเมืองทุรคมเนาะอ่าใช้เวลาในการทางกลับมาประมาณน้อยหนึ่งเนาะอันนี้จุดโรงเรียนประถมสมบูรณ์เมืองเก่าเนาะอ่าเมืองเวียงคำบ้านเมืองเก่านั่นเองบรรยากาศดีเนาะทุกท่านเนาะรู้สึกว่าการที่เราได้เดินทางออกมาในหลายๆพื้นที่การที่ได้ออกมาเห็นในหลายๆจุดอย่างนี้เราก็จะได้เห็นมุมที่แตกต่างเนาะมุมที่บ่เคยเห็นอีกมุมหนึ่งเนาะก็คืออย่างภาพทุกท่านเห็นอยู่เลยเนาะความเจริญเนาะของแต่ละเมืองอ่ามันก็จะแตกต่างกันแล้วก็บรรยากาศเนาะของแต่ละพื้นที่มันก็จะแตกต่างกันเนาะคือดังที่เราเห็นนี่แหละทุกท่านมีเฮือนพักเนาะทางฟ้ากำนั้นอันนี้เป็นเส้นทางเนาะที่ข้าพเจ้าจะมุ่งหน้าเนาะไปที่ท่าลาดหรือว่าเขื่อนน้ำเงิมหนึ่งนั่นเองเนาะระยะทางต่อจากนี้ไปเนาะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีของการเดินทางนั่นเองเพื่อจะนำพาทุกท่านเนาะไปเบิ่งบรรยากาศไปชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่เนาะที่เพิ่นมีการพัฒนาในปัจจุบันนี้เพิ่นเฮ็ดเส้นทางจอดใส่กันเนาะนี่เนาะหลายเส้นทางเลยหลายจุดเลยเนาะกำลังสร้างเส้นทางอยู่ประมาณปัจจุบันนี้อาจจะใช้ความไวในทุกท่านเนาะวิวอาจจะไวแด่แต่ก็พยายามเนาะที่จะเก็บความละเอียดของวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมน้ำกันอ้าแหนมไปพุ่นเนาะทุกท่านเนาะอ่าเขตห้องหมอเพิ่นว่าขับรถด้วยความระมัดระวังเพิ่นว่านี่อันนี้ห้องหมอแขวงเพิ่นได้ดีเนาะห้องหมอแขวงเวียงจันทน์นี่เนาะฝากทางกำด้านนี้จุดใดที่เป็นจุดสุ่มที่มีผู้คนหลากหลายเนาะก็จะเป็นจุดที่ว่าค่อนข้างว่าจะเจริญนั่นเองนะก็จะแตกต่างเนาะจากที่ว่าเป็นชุมชนในเรื่องของธรรมดาธรรมดาเนาะให้ประจำแขวงเวียงจันทน์อันนี้มันตลาดเพิ่นนี่เนาะทางด้านนี้อ๋อเส้นทางเพิ่นเฮ็ดเนาะบอกกว้างๆเลย นี่เนาะเอาเฮ็ดทางกว้างเอาไว้มันมันจะดีแต่เบื้องต้นจังซี่แหละเนาะเพราะว่าในต่ออนาคตต่อหน้าไปการขยายตัวเมืองการอันนั้นมันก็จึงจะสบายแน่เนาะมันก็จึงบ่ต้องอันอันยุ่งยากเนาะมาเจอทางแยกวงเวียนเวียนประมาณนี้เลยเนาะเฮ็ดเส้นทางเบิกเอาไว้เนาะเอาไว้กว้างเลยนี่มันดีจังซี่เลยเนาะอ่าเวลาที่มีการขยายตัวเมืองมามันสบายเนาะอันนี้บรรยากาศเนาะอันนี้ก็คือระหว่างระหว่างทางเนาะที่ไปหาอ่าท่าลาดนั่นเองเนาะสองข้างทางบรรยากาศก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้เอ้ยเนาะอันนี้คือว่าเขตพ้นหมีเนาะทุกท่านอ่าหลายๆคนก็จะเอื้นกันประมาณนี้เนาะเจริญหลายเนาะเป็นเมืองใหญ่เลยเนาะถือว่าสมแล้วเนาะกับที่เอื้นว่าเป็นเมืองเอกเนาะของแขวงเวียงจันทน์นี่ระหว่างทางเนาะที่จะไปให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศนะอ่านี่ก็คือแมนบ้านโพนทองบ้านโพนซองเนาะโอ้ซื้อสองบ้านเฮียงกันเลยเนาะแต่ว่าแยกกันนั่นเองเนาะอันนี้โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์บ้านโรงเรียนมัธยมโพนหมีเนาะนี่โรงเรียนใหญ่เลยเหรอเนาะโอ้แนมเข้าไปก็เป็นอาคารสองชั้นเนาะอาคารของโรงเรียนมัธยมเพิ่นโอ้ขี้ฝุ่นนี่บ่ต้องเว้าเลยเนาะบ่มีเลยเนาะว่าเรื่องถึงขี้ฝุ่นนี่ก็ได้เนาะเมืองนี่คักคักคักโอ้ต่างจากกันทางฝั่งบ้านของแอดมินหลายเนาะบ้านของแอดมินนี่ขี้ฝุ่นง่ายกุ้มเลยเนาะรถขี่กายนี่บ่ให้เว้าเลยแต่ว่ามานี่ป้าที่โทความเจริญของบ้านเพิ่นนี่แหละเนาะเพิ่นว่าออกไปเห็นเมืองอื่นเขาก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะเส้นทางกว้างขับรถสะดวกเลยแหละเนาะสองคันแซงกันยังได้สบายเลยบ่ต้องลีกให้กันเลยเนาะถึงว่าอยู่เลนเดียวกันก็ตาม บ้านท่าลาด ถือว่าเรามาใกล้สิฮอดแล้วเนาะ อ่ะ เพราะว่าบ้านท่าลาดเลยเนาะจุดหมายปลายทางของเราก็คือท่าลาดนั่นเลยเนาะทุกท่านอ่าบ้านท่าซัน อ่าบรรยากาศกายมาเมื่อกี้ที่เขาก็จะผ่านจุดที่เอิ้นว่า จุดห่างเนาะจากเทศบาลนั่นเองเขาเข้ามาก็จะมาเจอที่เป็นเทศบาลเทศบาลก็หมายความว่าเป็นจุดสุมนั่นเองเนาะก็คือทางภาพที่ท่านเห็นเนาะก็จะประกอบมีหลายๆอย่างเลยเนาะการค้าขายลักษณะของเฮือนซานลักษณะของที่อยู่จังซี่เนาะ โอ้ เจริญหลายเนาะบ่ได้มาตั้งว่าสี่ปีทุกท่าน บ่ได้มาบ่นี้ มากลับมาเทื่อนี้ถือได้ว่ามีบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ จากเส้นทางแดงเนาะที่ข้าพเจ้ามาในตอนนั้นที่เพิ่นกำลังสร้างเส้นทางอยู่ กลับมาชุดนี้เส้นทางของเพิ่นก็เป็นเส้นทางยาง แล้วก็ขี้ฝุ่นก็บ่มีเลยเนาะเออตัวเมืองเพิ่นก็สะอาดดีเว้ย ตัวเมืองสะอาดสะอ้างดีแล้วก็สวยงามดี เขื่อนน้ำงืมห้ากิโลเมตรอันนี้มันเป็นตลาดได้ดีเนาะอ่า ตลาดของเพิ่นอยู่ในจุดนี้เอง ตลาดในเขตนี้เนาะ ตลาดอ่าท่าลาดนั่นเอง ยามตอนเช้ากับตอนแลงเนาะแถวนี้เพิ่นก็จะมาขายเครื่องหลายๆเนาะที่ข้าพเจ้าเจอในตอนนั้น มาเคยมายางเนาะเพราะว่าเอ่อเคยมาพักอยู่วันทางสนนี่เนาะ ลงมามาเวียก ประมาณอ่าสองมื้อเนาะมาเวียกตอนนั้น แล้วก็ได้มาพัก แก้วอุดม นี่เนาะออกจากเมืองเวียงคำมากับเมืองแก้วอุดมแล้วทุกท่าน เมืองสองหานมานี่ เวียงคำแก้วอุดมกับบ่ได้อยู่ไกลกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นขัวข้ามน้ำงืม อีกจุดหนึ่งนี่เนาะ ขัวน้อยเนาะทุกท่านนี่เนาะถ้าว่าเป็นขัวใหญ่ก็คือขัวที่กายมาเมื่อกี้นี่พูดเนาะ นี่ขัวน้อย ขัวข้ามน้ำงืม อันนี้จะมีอันงานพักจะอยู่นี่เนาะอ่าโรงแรมเคยพักก็พักอยู่นี่ ที่ผ่านมา อ๋อบรรยากาศท่าลาดปัจจุบันนี้ถือว่าเปลี่ยนไปหลายนะเปลี่ยนไปจากเดิมหลายเนาะท่าลาดเดียวนี้ บ้านแสงสว่าง งานพักและร้านอาหารแคมป์งืมสองเนาะคือจุดนี้ดี จุดใดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะจุดใดเป็นอัน จุดสุ่มมันก็ค่อนข้างว่าเจริญหลายเนาะ อ่าบรรยากาศอยู่ที่บริเวณเขื่อนน้ำงืมหนึ่งเนาะอ่าในปัจจุบันนี้ว่าเป็นเอาใดนี่เราขับรถออกมาก็ถือได้ว่าไกลเติบแล้วเนาะออกมาจากแถวตัวเมืองเนาะของเมืองแก้วอุดมได้เนาะทุกท่านเนาะอ่าเมืองแก้วอุดมเนาะจะจะอยู่อ่าเป็นที่ตั้งเนาะของเขื่อนน้ำงืมหนึ่งนั่นเองเนาะเป็นน้ำงืมที่ว่าใหญ่แล้วก็เป็นอ่าเขื่อนที่อ่างเก็บน้ำกว้างเนาะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่าภายในแขวงเวียงจันทน์ตื้มเนาะในปัจจุบันนี้เพิ่นก็กำลังมีการพัฒนาอยู่เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปเบิ่งข้าพเจ้ามักเนาะมักในสองสองเมืองนี่เนาะรู้สึกว่าสะอาดสะอ้างดีแล้วก็อ่าการจัดการถือว่าดีเนาะสวยงามดีเนาะอ่าบ่มีขี้ฝุ่นเลยเลยเนาะเมืองของเพิ่นนี่โอ้ต่างจากบ้านแอดมินหลายเนาะนี่เนาะเขื่อนไฟฟ้าน้ำงืมหนึ่งยินดีต้อนรับทุกท่านนี่นี่เข้ามาแล้วเนาะก็จะเห็นเพิ่นปลูกดอกไม้อ่าตามสายทางเลยโดยเฉพาะก็คือจะแม่นเพิ่นมักปลูกนี่ต้นดอกไม้หลากหลายสีเนาะก็คือจะแม่นดอกเจี้ยนี่แหละเนาะอ่าดอกเจี้ยดอกไม้ที่ว่าทนแล้งทนฝนดีนะเป็นดอกไม้ให้ฟุ้มเลยเนาะป้าแนมเข้าไปทุกท่านเนาะยิงยามไปเลยเนาะตามสองข้างทางนี่ตามสายทางนี่งามหลายงามหลายเนาะอาจจะเห็นประมาณนี้เลยสวยงามหลายเนาะมีทั้งสีส้มสีขาวอ่าสีแดงสีม่วงเนาะงามงามเนาะเพิ่นปลูกและสวยงามหลายแล้วก็เป็นพื้นที่สาธารณะเนาะสามารถเข้ามาเที่ยวชมมาพักผ่อนอ่ามาลิ้นได้เนาะถ้าเว้าแล้วก็ได้เนาะในขอบเขตนี่นี่พื้นที่นี่นอกจากนี้บ่ฮู้ว่าร้านอาหารของเพิ่นนี่ก็ยังอยู่หรือบ่เนาะปัจจุบันนี้โรงจักรห้องการเพิ่นเนาะแต่ว่าบ่อนที่สถานที่ท่องเที่ยวของเราก็คือเราต้องมาทางด้านนี้พี่เลยเนาะขับรถมาพี่เลยอืมบริเวณทางด้านหน้าเขื่อนเป็นประมาณนี้เนาะจอดรถร้านอาหารเขาใส่เข้าทางด้านนี้เนาะอ้าวให้ไปทางใดอ่ะเอาลงทีบลงแดนวันนี้ จอดรถพี่ไว้เชื่อเชื่อเชื่อจุดนี้ก็คือจะเป็นจุดบริเวณทางด้านหน้าเนาะของหน้าเขื่อนเป็นจุดที่ว่าเราสามารถชมวิวแล้วก็เป็นจุดที่สามารถรับเบิ่งป่าเนาะทุกท่านนี่นี่เนาะอันนี้จะเป็นป่าที่เพิ่นอนุรักษ์เอาไว้เนาะอ่าอยู่ในบริเวณทางด้านหน้าของเขื่อนเพิ่นเลี้ยงเอาไว้เนาะก็คือขอบเขตนี้ก็จะเป็นขอบเขตอ่าอนุรักษ์เนาะห้ามหาปลาห้ามอ่าทำการล่าทั้งนั้นเลยเนาะก็คือนับตั้งแต่จุดบริเวณทางด้านหน้านี่นี่เลยเนาะด้านหน้านี่ไปฮอดพุ่นเลยนี่นี่บรรยากาศในปัจจุบันนี่เนาะก็คือลงฮอดลุ่มเนาะลงฮอดสายพุ่นแล้วก็คือจะเป็นเขตสงวนห้ามหาปลาทุกประเภทเลยเนาะบ่ว่านับตั้งแต่สิบเบ็ดนับแต่แต่นั้นขึ้นไปเลยห้ามทุกอย่างเนาะอันนี้คือบริเวณทางด้านหน้าเราก็จะเห็นนี่เนาะบ่อนที่เพิ่นหากว่าในฤดูฝนเนาะปริมาณน้ำที่หลายเพิ่นก็จะปล่อยน้ำลงมาก็จะแม่นอยู่ในส่วนทางด้านนี้แต่ก่อนที่จื่อได้หั้นเพิ่นอ่าเคยอั่นให้เข้าไปชมวิวเนาะทางด้านบ่อนทางจุดนี้เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นบ่ได้ให้ขึ้นไปละนะบ่ได้เข้าไปละในปัจจุบันนี้นี่ก็จะขายอาหารป่าเนาะขายอ่าน้ำขายต่างๆเนาะก็คืออยู่ในบริเวณนี้เองเป็นป่าแห้งป่าของฝากเนาะอยู่ในจุดนี้สูงป่าเป็นกระติบข้าวพื้นที่ทางด้านนอกทางบริเวณทางด้านนี้ก็จะเป็นมีตูบแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ในส่วนของทางด้านนั้นให้เราอั่นนั่งพักผ่อนอิหยังก็ได้เนาะในพื้นที่จุดนี้ก็จะมีตูบอากาศดีๆอากาศเย็นๆเนาะในจุดนี้ทุกท่านสวยงามเนาะสวยงามหลายเนาะทางบริเวณทางด้านนี้อากาศเหมาะแก่การที่เราจะมาพักผ่อนเนาะแล้วก็เหมาะแก่การที่เราจะพาครอบครัวมาสังสรรค์ในมื้อพักมื้อผ่อนจั่งซี้เนาะบริเวณทางด้านหน้านี่เพิ่นก็เป็นเปิดเป็นพื้นที่สาธารณะเนาะให้เราอ่าสามารถเข้ามาเที่ยวชมมาพักผ่อนอ่ามาลิ้นได้เนาะในจุดนี้การออกแบบการตกแต่งเพิ่นก็สวยงามเดะแต่เพิ่นก็ห้ามเนาะห้ามหาปลาห้ามลงลิ้นน้ำนั่นแหละเนาะในพื้นที่นี้จะห้ามบ่ให้เราอ่าลงเนาะในพื้นที่นี้ดังกล่าวทางด้านหน้าเขื่อนอันนี้เป็นเขื่อนน้ำงื่มหนึ่งเนาะเขื่อนน้ำงื่มทำอิฐเนาะของบ้านเราเลยแหละ ในปัจจุบันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ สายน้ำมันที่เอาไหลออกมาก็คืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ก็คือทางด้านเทิงหมดเลยอากาศดีดีเย็นได้เลยเนาะแถวนี้พื้นที่นี่จะเห็นเป็นตูบเนาะร้านอาหารอยู่ถึงฮ้อนได้แดดนี่ก็ได้เนาะแต่ว่าเราก็ได้ขับรถกับใครเนี่ยก็บ่ฮ้อนเนาะแต่ว่าถ้าเราบ่ได้ขับรถนี่ก็ถือว่าฮ้อนเลยสังเกตเบิ่งบรรยากาศอ้อมรอบเนาะแถวนี้ก็ได้